อะไรเนี่ยอะไรเดี๋ยว หยุด อะไรวะพวกนี้ มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องขออนุญาตพี่ๆทุกคนเอาเดี๋ยวมันไม่ม่วงอย่างงี้เอาทั้งหมดเข้าแถวทั้งหมด เข้าแถว ทางนี้ ทั้งหมดแถว อะไรเนี่ย ตายใครปล่อยขึ้นมา เอาไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว ไหนๆมากี่คนวะเนี่ย เดี๋ยวจะให้นับตลอดก็แล้วกันนะขึ้นมาแล้วนะเอานับตลอดนับ อะไรเนี่ย นับตลอดไม่ ให้นับก็แบบ1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยโอเคนะเอาใหม่เอาเริ่ม
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3
สะใจเว้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว เอาดีๆเอาใหม่ เอานับ1 2 3 4ไม่ต้องห้าก็ได้ โอเคไหม นับเป็นหรือเปล่าเลขไทย ไหนไม่อีกอันหนึ่ง นี่ไม่อีกอันหนึ่ง เอาดีๆเอานับใหม่นับ เอา1 2 3 4 5 6เอานับ ดีๆ โอ้โหมันเตรียมมาด้วยเว้ย เป็นใบเหรอ อ้าวสวยแล้วสิ โอเคเป็นใบไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะคันมันเป็นใบต้องมีล่ามมาแปลภาษา แปลภาษานะคะ แปลภาษาเป็นล่ามแปลภาษา บอก หอมแปลภาษาครับมีล่ามค่ะ
แสดงเสร็จแล้วมึงห้ามเปลี่ยนกลับมาเป็นผู้ชายนะ เอาอย่างนี้เลย
ค่ะ
เอามา บอกมีล่ามด้วยนะ
เฮ้ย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 1 2 1 2 1 2ทดสอบทดสอบ1 2 test 1 2 3 1 1 2 2 3
อะไร
test ใหม่ test ใหม่
เอสไม โอ้โห
1 2 1 2
ปุ๊บ พอแล้ว เดี๋ยว อันนี้อะไรครับ
ผมเป็นล่ามครับ
แล้วอันนี้นะครับ ผู้ถูกล่าม เดี๋ยว กันให้อยู่เดี๋ยว นิ่ง ตามบทต้องนิ่งเข้าใจไหม อะไรนะอะไรเป็นอะไรนะ
เป็นล่ามครับ
อันนี้ล่ะ
ผู้ถูกล่าม
เอาแค่นี้แหละ อันนี้จะขึ้นมาทำอะไร
ล่าม
ไหนบอกเป็นผู้ถูกล่าม ทีนี้จะให้แต่ละคนแนะนำตัวกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะถามชื่อ ไหนๆขึ้นมาแล้วนะครับอันนี้ ของปีไหนครับปีไหน
ปี 3
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตถามชื่อนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อซีครับ
ซี โอ้โหชื่ออย่างกับดาราเกาหลีซีแล้วสรุปว่าซีอะไรครับ
ซีมาครับ
หาเลย ท่านที่สองชื่ออะไรครับ
ชื่อจิตครับ
จิต สมจิต อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
จิตอะไรครับ
จิตวิปริต
เดี๋ยว ท่านที่สามแล้วกันชื่ออะไรครับ
ชื่อเป้ครับ
อะไรนะ
เป้ครับ เป้ดูปากเป้ เฉยๆนี่แหละ
เปียดเฉยๆเปียดอะไรนะ
เป้
เอารู้แล้วเปียดก็ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ฮะ
ชื่ออะไร
ฮะ
ชื่ออะไรครับถาม
ยังว่าข่อยซื้อหา
หาอะไร
ซื้อหาซื้อ
อันนี้ชื่ออะไรครับเดี๋ยวถอดแว่น เดี๋ยวเอาใส่เข้าไปเหมือนเดิม ใครเป็นคนคิดจะติดตัวให้ผมว่า อ้าวชื่ออะไรครับ พี่จักครับ อะไรนะ
พี่จัก
เอาชัดๆ
พี่จัก
จัก จักอะไร
จักเหลว
นี่จักเร็ว อันนี้ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ
ก็ยังว่ามันเป็นใบ
มึงคือบอกกูสนาว่ามึงเป็นไป เอามีล่ามมาด้วยมีล่ามด้วยขอโทษตีโดนที่คาดผมเมื่อกี้ มีล่าม เชิญเดี๋ยว มาแปลครับ นี้เป็นอะไรนะ
ล่าม
ผู้ถูกล่าม เป็นอะไรเอาดีๆ
เป็นผู้ถูกล่าม
เดี๋ยววันนี้ขึ้นมาแปลภาษาใบ เดี๋ยวถามชื่อให้หน่อยว่าเขาชื่ออะไร
ก่อนที่จะถามชื่อให้เขาหยุดเต้นก่อนได้ไหม
เอางั้น
เดี๋ยว
เขาคงไม่ได้
จะบอกให้เขาหยุดเต้น
บอกให้เขาหยุดเต้นให้ผมหน่อย โอ้โห คุยกันรู้เรื่อง
หยุดแล้ว
เอาถามชื่อเขาให้หน่อยว่าเขาชื่ออะไร
ครับ
ถามเขาว่าเขาชื่ออะไร อะไรนะ ชื่ออะไร
เขาบอกว่าเขาชื่อคันจัง
ทำไมมันทำยาวอย่างไรวะ โอ้ ตาย เอาถามเขาให้หน่อย เมื่อกี้ไม่เห็นไม่รู้มีโต๊ะนั่งโดนแย่งโต๊ะ ถามเขาให้หน่อยว่าเขากินข้าวหรือยัง
กินข้าวยังนะ
กินข้าวหรือยัง เดี๋ยว ทางนี้เขามองไม่เห็นว่าทำยังไงเอาอย่างนี้เฉียงๆก็ได้เฉียงให้ผู้ชมเห็นด้วยกินข้าวหรือยังนะครับอันนี้คือกินข้าวหรือยังอ่ะ โอ้โห เขาบอกว่าไงครับกินแล้ว ทำซะยาวนะ กินแล้วโอ้โอเคเดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งก็แล้วกันถามเขาให้หน่อยว่าเขากินข้าวกับอะไร
กินข้าวกับอะไรนะ
ครับ อันนี้กินข้าว นะครับ กับอะไร กินข้าวกับอะไร กิน กินข้าวกับอะไรถามแล้ว อีกครั้งหนึ่งไม่รู้เรื่อง มันท่าเดิมนี่หว่าเอา กินข้าวนะครับ กินข้าวกินข้าวถามว่ากินข้าวกับอะไรอ๋อใส่หัวได้นี่คือกับอะไร อ๋อ เดี๋ยวดูเขาหน่อยเขาตอบแล้วนะ เดี๋ยวเขาทำยังไงเอามองไม่ทันตึ๊บตึ๊บตึ๊บเขาตอบว่าไงครับ
เขาบอกว่าเขาไปเซ็นทรัลชั้น3 ร้านโออิชิสั่งกะเพราหมูกรอบกะเพราแหนมกะเพราปลาหมึกกะเพราหมูปลา
ครับ ครับ
กะเพรา ไข่เจียว
มันทำนิดเดียวยังไม่เห็นเมื่อกี้นะ
คะน้าหมูกรอบด้วย
พอเลยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่คือเซ็นทรัลชั้น 3แล้ว
ชั้น3 พวกนี้คือกะเพราทุกอย่างเลย
อ๋อครับโอ้โห
สั่งทุกอย่างเลย ก็เป็นภาษาของเขานะครับคุณฟังรู้เรื่องเหรอคุณมาตบผมเนี่ยครับ
เป็นภาษา อ๋อผมไม่รู้ผมขอโทษครับ
โอเค
เอาให้เอาคืนก็ได้เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับ อะไรอีกครับ
ไม่มีอะไรแล้ว
มาเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่แอบมาหรือเปล่าคนไทยใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาต พอดีเห็นหนังสือภาษาไทยตรงนี้ ขออนุญาต เอา สุภาษิต ภาษาไทยมาถามแล้วกันเห็นหน้าตาก็เป็นคนต่างด้าวอยากถามเป็นสำนวนไทยสักหน่อยนะครับ พร้อมไหม คือสำนวนไทยผมจะถาม สำนวนขึ้นมาแล้วให้เขาต่อให้ถูกนะครับ ว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่า ลำไม่ดี
โทษปี่โทษกลองครับ
หมูไม่กิน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ไม่เข้าใจ
ลำไม่ดีหมูก็ไม่กินนะครับ หมูมันจะกินแต่ลำดีๆ
อย่างนี้เลยเหรอเอานี้เลยเหรอ
<laughs> น้ำท่วมทุ่ง
ผักบุ้งหลงเหลง
บุ้งไฟแดง ช้างตายทั้งตัว
เอาใบบัว
เหม็นจัง อะไร รู้สึกว่าโต๊ะนั้นจะเป็นพวกหัวรุนแรงนะครับ เอาไปไหนแล้วโอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่นี่โอ้ย ลืมมานี่ลืมมานี่ เอามาแล้วมาแล้วถึงไหนแล้วเมื่อกี้ น้ำมาปลากินมดน้ำลด
มดกินปลา
ตอผุด ตอผุดตอผุด เข็นคกขึ้นภูเขาเข็นทำไมมันเหนื่อย ขี่ช้าง ขี่โอ้ ลืม เอามาแปลให้หน่อยมาแปลให้หน่อย อะไรครับแบบบิด ใบ ใครมีอะไรก็โยนขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาต คือเขาฟังผมเรื่องนะครับ คุณผู้ถูกล่ามช่วยแปลให้ผมหน่อยนะครับก็คือผมจะถาม ขี่ช้างเนี่ยแล้วให้เขาตอบถามให้หน่อยครับขี่ช้าง ถามแล้วใช่ไหมครับ
ถามแล้วตอบแล้วด้วย
อ๋อ ตอบแล้ว
ตอบแล้วด้วย
เขาตอบว่าไงครับ
จับตั๊กแตน มัดต่อ
ขี่ช้างขายอ้อยครับ อะไร อะไรครับ เยี่ยม เขาบอกว่าอะไร
ไม่รู้
ขอถามคืนหน่อยครับ ขอถามคืน
เดี๋ยวอีสานขอถามขึ้นเลยค่ะ ลิงอย่างสีขาว
ลิงสีขาวก็ ลิงเสมียครับ
บ่แมน
ลิงอะไรครับ
ลิงสอพอง
มีอีกขอถาม สนามฟุตบอลทำไมต้องปลูกหญ้าด้วย
ง่ายนิดเดียวก็ เวลาเตะฟุตบอลสนามหญ้าก็จะเตะบอลได้นุ่มสะดวกล้มก็ไม่เจ็บถูกไหมครับ
ผิด
ทำไมครับ
ถ้าปลูกต้นมะม่วงก็วิ่งชนตาย
ขอถามด้วยครับ ถามว่า รถไฟชนกับเครื่องบินจะเหลืออะไร โอ้ยง่ายนิดเดียวครับเหลือเชื่อครับ ถูกแล้ว
เดี๋ยวอีฉันขอถามต่อกันแล้วกัน ควายส้นกับเครื่องบินสีเหลืออย่างเหรอ
อะไรนะครับ
ควายส้นกับเครื่องบินสีเหลืออย่าง
เหลือเชื่อ
บัวแมนเหลือโตนควาย
บ้าดี เอาพอหอมปากหอมคอ ก็ก่อนจะลงนะครับ เดี๋ยว เอาคืนแล้วกันมีเพลงให้เต้นเดี๋ยวผมจะมีเพลงชื่อเพลงว่าเพลงขมุบขมิบอาเชิญล่ามนะครับเข้าแถวด้วยเต้นโชว์พี่เขาสักนิดหนึ่งก่อนที่จะลงไปเอาห่างๆกันนิดหนึ่งก็แล้วกัน เป็นเพลงขมุบขมิบนะครับเดี๋ยวผมจะร้องให้ดูเดี๋ยวถ้าเต้นก็คิดกันเองนะเตรียมกันมาเลยครับเอานักอาจารย์นักดนตรีพร้อมยังครับ เพลงชื่อเพลงว่าขมุบขมิบนะครับดูข้างหน้าก่อนเอา3 4โอมอปัจชายโยอปาลาโหโหลาอปัจชายาอปาลาเทเทคืออปัจจายอปาลากึดกึด อันนี้คือด้านหน้านะครับให้พี่ coe รุ่น เก่าๆรุ่น1รุ่น2รุ่น3จนถึงรุ่น16 17นั่นแหละครับ ให้เห็นนะครับเดี๋ยวเอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอปัจชยโยอปาลาโหโหลาอปัจชายาอปาลาเฮ คืออปัจจยอปาลากึดกึดกึด ดูด้านหน้าแล้วไม่ได้ครับท่านผู้ชมต้องดูด้านหลังด้วยครับอ้าวทั้งหมด แถว ตึ้ง กับหลังหัน โอ้ พร้อมเพรียงนะครับ ทั้งหมด ขมุบขมิบท่าเตรียม ท่าเตรียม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  เตรียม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  ดูดีๆนะครับ ล่ามล่ามล่าม เอาเสื้อขึ้นด้วยชายเสื้อขึ้นด้วย โอเคโอเคโอเค จับตาดูดีๆนะครับ โอมอปัจชโยอปาลาโหโหลาอปัจชยาอปาลาเทเทคืออปัจจยืออปาลากึดกึด ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวดูคนนี้ดูคนนี้ ดูคนนี้นะครับ ดีๆดีๆเดี๋ยวจะให้ลงไปแล้ว ดีๆหน่อยเอาขมุบขมิบท่าเตรียม เดี๋ยวเอาดูดิ ไอ้ ในครั้งนิดเบาๆเบาๆไอ้ โอมอปัจจโยอปะลาโหโหลาอปัจจยาอปะลาเทเทคืออปัจจยอปะลากึดกึด ทีนี้พร้อมกันต้องได้อย่างนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้นนะครับเอา3 4โอมอปัจจโยอปะลาโหโหลาอปัจจยอปะลาเทเทคืออปัจจยอปะลากึดกึด เป็นไงบ้างเอาอีกไหมเอาอีกไหม เอาเลยนะ เอาอีกเอาอีกทุกคนแล้วอ่ะ พี่เขากินข้าวอยู่พี่เขากินข้าวอยู่
อยากลงแล้ว
อะไรนะ
อยากลงแล้ว
โอ้ย ถือไม้ใหญ่สุดครับ อาจารย์นักดนตรี มันยังไม่ผ่านนี่เดี๋ยวทุกคนมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้ เชิญนั่งข้างหน้านะครับแล้วก็หันหน้ามาเดี๋ยวผมจะให้น้องหานะครับน้องหาเต้นโชว์ให้ดู น้องหายืนอยู่ตรงนี้ตรงกลางเลยครับ ทุกคนนั่งลงแล้วก็ดูนี่เป็นตัวอย่างนะครับนี่คือต้องได้ให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้นถ้าไม่เช่นนั้นแล้วถือว่าไม่ผ่าน อะไรนะครับ ข้างหลังมองเห็นชัดหรือเปล่าครับ ตอนนี้ข้างบนเลยข้างบนเลย หวีเฮาตก <laughs> ช่างมันช่างมันขึ้น เราไม่ตกนี่วี ข้างเห็นชัดเจนแล้วนะครับกล้องจับแล้วนะครับ วิดีโอชุดนี้นะครับอีก20 ปีข้างหน้านะครับครบรอบ40 ปีเราจะมาเปิดกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอมอปัจจโยอปะลาโหโหลาอปัจจยาอปะลาเทเทคืออปัจจเยอปะลากึดกึดกึด เห็นไหมข้างล่างเห็นไหม ข้างล่างต้องทำให้ได้อย่างมากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้นนะครับเอารอบสุดท้ายเดี๋ยวผมจะให้ลงไปแล้วนะครับ โอเคเอาทั้งหมด เข้าแถวเข้าแถวเร็วเร็วเร็ว หมดเร็วเร็ววิ่งวิ่ง เข้าแถวเข้าแถว ทั้งหมดแถว ตึ้ง ไม่ขมุบขมิบท่าเตรียมครับ กางเกงขึ้นนิดนึงนะครับ โอมอปัจจโยอปะละโหโหลาอปัจจโยอปะละเทเทคืออปัจจโยอปัจจกึดกึดกึด โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับแสดงของปี3นะครับ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับเอาเราลงไปได้ครับลงไปได้ ลงไป ก็ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงปี3หน่อยไปครับไปแล้ว